เรื่องสุดแสนร้าย เป็นเรื่องรักต้องห้ามของพี่น้องต่างสายเลือด ระหว่างสุดแสนและเทียนหอม เทียนหอม พ่อแม่ตายไร้ญาติ ถูกพ่อของพระเอกนำมาเลี้ยงที่ค่ายสออรุณตั้งแต่อายุ10ขวบ สุดแสนเจอน้องครั้งแรกตอนอายุ15ปี ก็ไม่ค่อยหื่นเท่าไหร่นะ แต่ขอจองไว้ก่อน จากนั้นเรื่องก็เริ่มวุ่นวาย เพราะพี่ชายอย่างสุดแสน เพราะมันทั้งหื่นทั้งเอาแต่ใจ ขี้แกล้ง แต่มันก็ดันรักน้องคนเดียว เรียกได้ว่าร้ายกับทุกคนยกเว้นเธอ ส่วนน้องหอม ฟิลใสแต่ไม่ไร้สมอง ในเมื่อพี่มันยอมขนาดนั้น น้องก็ไม่ขอเป็นเหยื่อนะ บอกเลยว่านิยายเรื่องนี้ มันทั้งฟิน ทั้งติดเรท รักของพี่น้องต้องห้ามจะเป็นอย่างไรต่อไป อ่านรายตอนได้ที่ริดอะไรทั้งหลายนิยายจบแล้วโหลดได้ที่เมปปิ่นโต อ่านบุ๊กหรือใครไม่ชอบอ่าน นิยายเรื่องนี้มีหนังสือเสียงด้วยนะ เขียนโดยคุณไร้พิมริน เพราะนิยายเรื่องนี้ไม่ใช่มีดีแค่นิยายหื่น แต่มันคือเรื่องราวของความรักของคนที่เติบโตมาด้วยกัน